ในช่วงจังหวะที่ชีวิตตกต่ำ เงินหนึ่งบาท เงินห้าบาท เงินสิบบาท หรือเงินร้อยบาทนี้มันมีค่ามาก มันมีค่าต่อชีวิตของเราสุดๆในช่วงที่ลำบาก ดังนั้นก็ใช้โอกาสนี้ในช่วงชีวิตที่ตกต่ำนี้ อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยในเรื่องของชีวิตนะครับ ที่ตอนนี้หลายๆท่านเองก็อาจจะกำลังลำบาก อยู่ในช่วงที่ชีวิตตกต่ำอย่างมาก เงินแค่สิบบาท เงินยี่สิบบาท หรือเงินร้อยหนึ่ง ในช่วงจังหวะแบบนี้นะครับ ก็มีค่าอย่างมากสำหรับหลายๆท่านที่กำลังประสบพบเจอกับชีวิตที่ลำบาก ซึ่งผมเองนะครับ ในเดือนนี้ก็ได้พูดคุยกับหลายๆท่านที่มีชีวิตที่ประสบพบเจอกับความตกต่ำหรืออยู่ในช่วงชีวิตขาลงเช่นนี้ ช่วงที่ไม่มีเงินเลย ช่วงที่ไม่มีค่าบ้าน ไม่มีค่ารถ หรือแม้แต่เงินจะกินข้าว ก็แทบจะไม่มี แต่บางท่านเองก็ไม่มีอะไรเลย ก็มีแต่ติดลบ มีแต่หนี้สิน ก็ชีวิตในช่วงนี้ก็ลำบากอย่างมาก แต่หลายๆท่านเองก็ได้ธรรมะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปสู้ต่อไป แต่บางท่านพยายามที่จะนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิต แต่มันไม่สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้ เพราะว่าชีวิตนั้นมันลำบากเหลือเกิน มันจะต้องทำมาหากิน มันจะต้องดิ้นรน การที่จะมีจิตใจที่จะปฏิบัติธรรมนั้น ก็เป็นเรื่องที่ยาก ซึ่งหลายๆท่านก็เกิดความท้อใจในการที่สร้างคุณงามความดี หรือในการทำดี เพราะว่ายิ่งทำดีชีวิตก็ยิ่งตกต่ำ ยิ่งลำบาก ไม่เหมือนกับบางคนที่เขาคดโกง เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ชีวิตของเขากลับมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีแต่ความร่ำรวย แต่กับเรานั้นพยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรม พยายามที่จะสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ แต่ชีวิตนั้นยิ่งลำบาก ยิ่งไม่มีจะกิน ซึ่งได้พูดคุยกับหลายๆท่านก็มีลักษณะเช่นนี้ ก็เกิดความท้อใจ ยิ่งในช่วงที่เราลำบากก็ยิ่งจะหาคนที่มาช่วยเหลือได้ยาก หรือคนที่เคยช่วยเหลือเราบางทีเราเองอาจจะไม่รู้เขาก็อาจจะลำบากเช่นกันแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกเรา เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองนะครับที่ประสบพบเจออยู่ในตอนนี้ก็อย่าไปคิดมากอย่าไปท้อ ก็เอาประสบการณ์ณตอนนี้นะครับเหตุการณ์ในชีวิตณตอนนี้ที่เราประสบพบเจอนี้เป็นบทเรียนกับตัวเองว่า เราเองในวันข้างหน้าหรือในวันต่อไปในวันพรุ่งนี้ เราเองจะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อย่าคิดว่าตอนนี้เราเองก็มีกินมีใช้ วันข้างหน้าเราเองจะมีกินมีใช้แบบนี้ วันหน้ามันไม่แน่นอน บางทีอยู่ๆการงานของเรามันอาจจะไม่ดีเหมือนตอนนี้ก็ได้บางท่านเองตอนนี้อาจจะกำลังดีอยู่ก็อย่าประมาทเพราะว่าชีวิตของเรานั้นถ้าเราเองทำงานไม่ไหวในวันหน้า หรือเราอาจจะเกิดเจ็บป่วยในวันหน้า หรืออาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราเองก็อาจจะไม่มีรายได้เหมือนตอนนี้หรือรายได้ที่เรามีอยู่มันก็อาจจะหดหายไปหมดลงไป กับความประมาทของเราในวันข้างหน้าก็ได้ ก็เหมือนกับหลายๆท่านเองที่อาจจะผิดพลาดกับชีวิตวางแผนไว้ดีวางแผนไว้ล่วงหน้าแต่พอเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราเองไม่ประมาทนั้นเป็นสิ่งที่ดีอย่างมาก เมื่อเราประมาทแล้วเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมันก็ยากที่จะแก้ไข หลายๆท่านเองเคยมีเงินใช้เคยมีอาหารการกินอย่างดีแต่มาวันนี้เงินแทบจะกินข้าวก็ไม่มีจะจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีอีก ยิ่งเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้ที่เคยมีก็ใช้ชีวิตอย่างประมาทคิดว่าชีวิตจะต้องดีแบบนี้ตลอดไป แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลงเพราะเหตุปัจจัยที่เราสร้างนั่นเอง ในตอนที่เรายังดีอยู่เราเองอาจจะได้รับวิบากกรรมดีหรือบุญเก่าส่งผลอยู่ก็ได้ เราเองก็ประมาทด้วยการไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมใจ เมื่อเราไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมใจ การกระทำของเรามันก็จะเป็นการกระทำที่ประมาท เมื่อเราไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมใจ เรามัวแต่ไปเพลิดเพลินอยู่กับรูปอยู่กับเสียงอยู่กับกลิ่นอยู่กับรสหรือสัมผัสทางกาย พอเราเพลิดเพลินเราพอใจเรากำหนัดมาก เราเองก็จะประมาทเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเสื่อมไป หรือมันหายไปหรือมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ทุกวันนี้เราก็เลยประสบปัญหาชีวิต หรือมีความทุกข์ณปัจจุบัน หรือที่เราเข้าใจกันก็คือในช่วงชีวิตขาลง ในช่วงชีวิตตกต่ำ ในช่วงชีวิตที่ลำบาก การที่เราจะไปให้คนอื่นช่วย หรือเราเองพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง มันก็อาจจะต้องรอเวลา ก็ต้องใช้เวลา เราเองก็ต้องกลับมาสำรวมทั้งกาย สำรวมวาจาและสำรวมใจของเราก่อน เพราะการที่เราไม่สำรวมทั้งกายวาจาและใจก่อนหน้านี้ มันจึงทำให้ชีวิตของเราณปัจจุบันจึงเป็นอย่างนี้ ดังนั้นหลายๆท่านเองเมื่อกำลังประสบพบเจอกับปัญหาอยู่ณตอนนี้ อย่าไปท้อใจ อย่าไปโทษตัวเอง อย่าไปโทษคนอื่น อย่าไปโทษใครๆ อย่าไปโทษสามี อย่าไปโทษภรรยา อย่าไปโทษลูก แต่จงกลับมาพินิจพิจารณาตัวเองว่า สิ่งที่เราทำผิดพลาด หรือการใช้ชีวิตของเรานั้น เราผิดพลาดตรงไหน มันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้กลับมาทบทวน เราใช้เงินเยอะเกินไปหรือไม่ เราใช้เงินเกินตัว เราสุรุ่ยสุร่าย เราไม่รู้จักการได้มาของเงิน พอได้เงินมาเราเองก็ใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อได้เงินมาแล้วเราเองก็ไปตกเป็นทาสของมัน ก็จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักการใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ เมื่อเราสุรุ่ยสุร่าย ถ้าหากรายได้ของเรามันมีไม่มากพอ รายจ่ายของเราเยอะ เงินทองมันก็จะไม่พอ มันก็จะหมดไป เพราะว่ารายได้ของเราอาจจะลดลง แต่รายจ่ายของเรานั้นมันมีมาก มันก็เลยไม่สมดุล พอนานวันเข้า หลายเดือนเข้า หลายปีเข้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะติดขัด ทำให้การใช้ชีวิตของเรานั้นมันก็จะเริ่มมีปัญหา เราเริ่มหยิบยืมเงินคนอื่น เริ่มรบกวนคนอื่น เริ่มกู้หนี้ยืมสิน มันก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นลำบากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าหลายๆท่านเองรายได้อาจจะไม่มากพอ แต่รายจ่ายมันเกินตัว รายจ่ายมากกว่ารายรับ ดังนั้นปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้โอกาสนี้ในช่วงที่เราตกต่ำ หรือเราไม่มีจะกินเลย อยู่ในช่วงที่เราลำบาก ลองหันกลับมาอยู่ในศีลในธรรม อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ให้เรานั้นรู้จักใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ถ้าเรามีรายได้ที่น้อย มีรายได้ที่ไม่มาก เราเองก็ลดรายจ่ายต่างๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้หลายๆท่านเองยังมีหนี้สินอยู่ เราเองก็ลองหันกลับมาพินิจพิจารณาดูว่า เราสามารถที่จะลดรายจ่ายของเราในเรื่องใดได้บ้าง เพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะเดินต่อไปได้ สอง ในเรื่องของการคบมิตรคบเพื่อน เราก็พยายามคบหาคนที่อยู่ในศีลในธรรม เพื่อเราเองจะได้สำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจได้ เพราะถ้าในช่วงจังหวะอย่างนี้ เราไม่สำรวมกาย ไม่สำรวมวาจา ไม่สำรวมใจแล้ว มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นเกิดความประมาทมากขึ้น ทำให้เรายิ่งมีความทุกข์มากขึ้น ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะเลือกคบหากัลยาณมิตร คบเพื่อนที่ดี ประการที่สามก็คือในเรื่องของการทำมาหากิน หรือการทำงานของเรา เป็นโอกาสดีที่เราจะกลับตัวกลับใจมีความขยันขันแข็งมากขึ้น ตั้งใจทำงานมากขึ้น ไม่เหลวไหล เอาเวลาที่เราไปหลงอยู่กับอบายมุข อย่างเช่นไปดื่มสุราเมรัย ไปเที่ยวกลางคืน หรือไปเล่นการพนันมีความเกียจคร้าน คบหามิตรชั่ว หรือชอบไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา เราเองก็ละเลิกเสีย เราก็กลับมาสอดส่องกลับมาตั้งใจทำมาหากินในหน้าที่การงานของเราทำให้มันดี ยิ่งถ้าเราเองทำธุรกิจส่วนตัว ก็ยิ่งจะต้องทำให้มากขึ้น มาเรียนรู้มาตั้งใจมาพินิจพิจารณา ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เรายังไม่รู้ เรายังไม่เก่ง เราจึงสร้างเม็ดเงินได้ไม่มาก เราจึงมีรายได้ที่ไม่มากพอ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในช่วงจังหวะชีวิตขาลง ที่เราเองจะได้มาพินิจพิจารณาในเรื่องของการงานของเรา อย่าเอาเวลานี้ไปจมปลักอยู่กับความคิด ความท้อแท้ ความท้อใจ กับการที่คนอื่นไม่ช่วยเรา กับการที่เราเองอาจจะไปหยิบยืมเงินคนอื่น แล้วคนอื่นไม่ให้ เราก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกทุกข์ใจ เอาเวลาเหล่านั้นมาพินิจพิจารณาในเรื่องของการงานของเราเอง ทำการงานของเราเองให้ดีที่สุด ทำให้มากขึ้น มีความขยันมากขึ้น และถ้าเรามีรายได้มากขึ้น มีเงินมากขึ้น ต่อไปเราเองก็ควรจะรู้จักแบ่งเก็บ รู้จักรักษาทรัพย์ เพราะว่าเราเองมีประสบการณ์ชีวิตแล้วว่าในช่วงจังหวะที่ชีวิตตกต่ำ เงินหนึ่งบาท เงินห้าบาท เงินสิบบาท หรือเงินร้อยบาทนี้มันมีค่ามาก มันมีค่าต่อชีวิตของเราสุดๆในช่วงที่ลำบาก ดังนั้นก็ใช้โอกาสนี้ในช่วงชีวิตที่ตกต่ำนี้ อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท และเมื่อเราเองสามารถที่จะตั้งตัวได้ พอมีเงินแล้วก็พยายามเลี้ยงดูตัวเอง ให้อิ่มหนำ แล้วก็ดูแลพ่อแม่ ดูแลคนในครอบครัว นอกจากนี้ถ้าเราพอมีเงินก็ไม่ประมาทด้วยการรู้จักแจกจ่ายกระทำบุญ รู้จักปล่อย รู้จักสละ รู้จักละความตระหนี่ คือมีจาคะนั่นเอง เราเองทำแบบนี้บ่อยๆ มันก็จะเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ แม้แต่เงินทอง หรือแม้แต่ชีวิตของเรา แม้แต่คนในครอบครัว แม้แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา หรือลูกหลานของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหมือนก่อนหน้านี้เราเองก็มีความสุข มีเงินมีทองใช้ แต่ณปัจจุบันนี้เราเองก็ไม่มี เราติดขัด เราตกต่ำ เราขัดสน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง เราเองก็เห็นสัจจะความจริงแบบนี้ การที่เราสามารถพินิจพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแบบนี้ จะทำให้การใช้ชีวิตของเรานั้น มันจะไม่ประมาท เราเองก็จะรู้ว่าตัวเราเองวันหนึ่งก็ต้องแก่ต้องเจ็บป่วยและก็ต้องตายไป เราก็จะเริ่มไม่ยึด แม้แต่ในทรัพย์สมบัติต่างๆ ที่เราหาได้มา หรือเราเสียไป เราเองก็ไม่ทุกข์ใจกับมัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และก็ดับไป มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันเสื่อมสลายได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ในช่วงชีวิตขาลง อยู่ในช่วงชีวิตตกต่ำ เงินบาทหนึ่ง ห้าบาท สิบบาท ร้อยบาทในช่วงนี้มีค่ามากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นใช้โอกาสนี้เป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจให้กับตัวเองว่าเราจะไม่ประมาทอีกต่อไป สำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจ พยายามคิดดี ทำดี พูดดี ถึงแม้ว่ามันอาจจะเห็นผลช้า แต่วันข้างหน้า การที่เรามีความสำรวมแบบนี้ มันจะมีผลอย่างแน่นอนครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ อนุโมทนาบุญสาธุครับ